ค่ะ ต่อไปจะเป็นการบันทึกขายสด แบตเตอรี่จำนวน1ตัวนะคะ ให้กับ SP อู่ซ่อมรถ โดยออก Invoice ใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็เริ่มแรกเราก็จะไปที่แถบเมนูระบบขาย เราคลิก Workflow นะคะ แล้วไปที่ Invoice สินค้า ในที่เราทำการขายสดเราก็จะคลิกที่ขายสดนะคะ เลขเอกสาร 0001 ขายสินค้าเงินสด โอเค เรียบร้อย ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ เราก็จะยังไม่มีข้อมูลใดๆนะคะ เพราะเรายังไม่ได้บันทึกอะไรเลย ทีนี้ก็กดเพิ่มหรือว่า F3 นะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันนะคะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 04 04 01 58 นะคะ ลูกค้ารหัสถ้าเราจำไม่ได้เราก็กดจุด enter นะคะ PS อู่ซ่อมรถนะคะ enter ยอดหนี้0นะคะ โอเค yes เมื่อเราใส่ชื่อลูกค้าแล้วเราก็จะมาที่คอลัมน์ตัว T เลยนะคะ กดจุด สินค้าสำเร็จรูป รหัสจำไม่ได้จุด เราจะทำการขายสดแบตเตอรี่นะคะ Enter เลือก แล้วก็มาที่จำนวนหนึ่ง โอเค Enter ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับ 1 ใบ โอเค เรียบร้อย ค่ะ ราคาขายก็ 2,000 มูลค่ารวมก็ 2,000 มูลค่าก่อนแวต 2,000 มูลค่าแวต 140 บาท ยอดรวม 2,140 บาท โอเค เรียบร้อย F10 บันทึก ก็จะขึ้นการลงบัญชีอัตโนมัติขึ้นมา ลงบัญชี voucher นี้นี้นี้วันที่นี้นะคะ เดบิตเงินสด 2,140 บาท ขายสด 2,000 ภาษีขาย 140 บาท เดบิตเครดิตเท่ากัน โอเค F10 บันทึก ลองพิมพ์ดูต้นฉบับ โอเค ลองปริ้นดูนะคะ เราก็จะพอขึ้นหน้าฟอร์มนี้มา เราก็จะดูข้อมูลว่า โอเค ถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วก็เรียบร้อย ก็กด Escape ออกเลยนะคะ Yes เราจะไม่มีการบันทึกใดๆแล้วนะคะ เราก็จะ escape ออกเลย เราเลือกข้อมูลนี้ yes อันนี้คือข้อมูลที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ โอเค escape ออก cancel ออก โอเค เรียบร้อยค่ะ